จอมพระบาททบงพระทรงสถิต ณกลางกมลพระสุขสนิทบ่จางหาย ร้อนหรือหนาวบ่คล้ามบ่ครั่นสิคลาย พระหัตถ์ป้องทุเลามาลาย สรานนาน กาละล่วงบ่หน่ายสลายพระบาล มีสมัครและรักสมาน สยามชน ปิ่นกษัตริย์ถ้าเหนื่อยเพราะช่วยจะดล อุทกสถินพระภูมิพล เสด็จเยือน ชันนสาทิวาจะคลาจะเคลื่อน ตะวันจะดับ บุหลันจะเลื่อน สลายไป แต่พระองค์จะอยู่ณกลางหทัย พระศกนิกรสยามสมัย ตลอดกาล ห้าธนูดานูชุลีประสาน เจริญพระยศและยิ่งสราน เสวยรม ข้าพระบาทถวายพระพรประนม เกษมสุขนิราชรัฐม ชโยไทย ฉัตรเสวตสยามประเทศวิไล อารามจรัสตลอดสมัย สวรรค์แดน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายภักดีเหมทานนท์ ผู้อำนวยการคณะผู้บริหาร ครูนักเรียน โรงเรียนเบญจมราชูทิศ นครศรีธรรมราช